เฮ้ย เราต่างก็มีมีดใหม่กันแล้วตอนเนี้ย เรามาจวกกันเลยสักรอบไหม ฮะ มาดูกันว่าเชิง ศาสตราอาวุธของใครมันโหดเหี้ยมกว่ากัน ฮะดิดแหนม มึงอะสาสารกับกูวันเนี้ย
มึงจะเอากูเหรอมึงจะเอากูเหรอไวไปมั้ง
มึงกับกู
จะเอากูเลยเหรอ
มึงกับกูวันเนี้ยมึงกับกูได้เคลียร์แน่ๆส่วนไอ้ดอม
ใจเย็นดีกว่ามั้ง ใจเย็นดีกว่ามั้ง
ครั้งที่แล้วเนี่ย ลีลาเองไม่ดีเข้าใจไหมสปอนเซอร์ปีโป้เขาไม่ติดต่อมาเลยมึง
ผมก็ฆ่าได้นะ
ไม่ได้เองฆ่าได้แต่ลีลามันใช้ไม่ได้มันไม่ดีสปอนเซอร์ปีโป้กับโดโด้กล่องละ5 บาทก็ไม่ติดต่อมาส่วนไอ้แหนมมึงฮะเมื่อคืนมึงไปทำอะไรล่อๆฮะ มาวัดหายไปเนี่ยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม
เปล่าเลยเปล่าเลยอย่าดีแมวดี
หมาหลวงพ่อที่กูฝากเลี้ยงเนี่ยมึงใช่ไหม
อย่าใส่ร้ายกันดิ แมวดีแมวแมวอย่า
ฮะ ได้เวลาสาสารแล้วแหละมา หนึ่งหมาบวกเลยบวก เฮ้ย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  เชิญกูดีนะเว้ย เชิญกูดีนะเว้ย เหี้ยไอสัตว์ ไอเลวมึงขึ้นมานี่เลยนะ ด้วยดอมทำครับโอ้อะไรวะเนี่ย แหนม อะไร ระเบิดไม่แดกเขาหรอกไอ้สองนี่ ไก่แค่ระเบิดนะมึงยังไง เผชิญหน้าเว้ยงอเลยมึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงตั้งโลเหรอตั้งโลเหรอฮะ คิดว่าจะรอด เฮ้ยเอาว่ะ มีดอะเมื่อออกมาจากฝักอะมันต้องฟันเว้ย สัตว์ กูจะแก้แค้นให้หมาหลวงพ่อ มาแหนมอย่าแต่หนี อย่าแต่หนี
ยังไงก็ได้
มาดิมึงหมาหลวงพ่ออะมึง ไปทำอย่างนั้นทำไมวะ ไอ้แหนม มึง
แล้ว มีดอ่ะ
ไอ้สัส ไอ้ห่าตาเมื่อกี้ไม่นับบอลตรงไม่นับตาเมื่อกี้ถือว่าไม่นับนั่นแหละมาเหมือนเดิมเราจะมาจวกบอกเลยจวกนัวเลยเชิงใครเชิงมันเข้าใจปะเข้าใจปะแหนม
เอาหลุด
มึงเชิงมึงเยอะอะฮะเชิงมึงเยอะนักใช่ไหม มึงหลุดอะไรเฮ้ย มึงหลุดเหรอหลุดเหรอ ล่วงไปแล้วศพ เฮ้ยมา
กลับบ้านไม่ได้ กลับบ้านไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วถ่ายละเอาดีๆแล้วครั้งเนี้ยจะไม่มีการเล่นกันนะเว้ยเฮ้ยคนที่แพ้เนี่ยจบคลิปนี้ต้องพูดปิดคลิปเสียงกระเทยโอเคไหมใครที่ตายคนแรกคนนั้นแพ้นะเว้ยโอเคเปล่าโอเคปะเล่าโอเคไหมเรารับคำตอบโอเคไหม
เคก็ได้
เออ มา
เอ้า
จะหลุดอะไรบ่อยๆวะยังน่ะตายแล้ว
กูสับ
เห็นซุดไหมเห็นอาวุธซุดไหมเทพเจ้าสายฟ้า drop อยู่กลางตึกไว้โตนใครที่เก็บแล้วเปลี่ยนถืออาวุธคนนั้นชนะส่วนคนที่แพ้ครับเราจะมาฟันกันก่อนหน้านี้ก็ฟันกันได้นะครับผมเวลาเก็บของก็ฟันได้นะโอเคป่ะโอเคไหมแต่คนที่ถือแล้วเนี่ยถือว่าชนะไปเลยอ่ะส่วนอีก2คนก็คือฟันกันใครตายก่อนก็แพ้เอาง่ายคือใครตายคนแรกคือแพ้โอเคป่ะโอเคไหมโอเคไหมตอบมึงรู้เรื่องปะเนี่ย
เออรู้เรื่อง
ชิบหายเงียบมึงกับป่าช้าใครเงียบกันวะเฮีย มาเอาดิเอาดิเอาดิใครไปตรงสุดมึงโดนกูแน่ๆที่รู้อะ <laughs> เอา อะไร
ทานกันก่อน
เรียบร้อย <laughs> อะไรอ่ะนิ่มอ่ะนิ่มอ่ะทำอะไรกันน่ะ มาครับตอนนี้ผมก็เหมือนว่าชนะไปโดยปริยายเลยง่ายๆครับผมคุณผู้ชมไม่รู้ว่าสองคนนั้นจิตวิทยาเขาสูงขนาดไหนจิตวิทยาเยอะดีนักนั่นแหละสมน้ำหน้าชนะไปเลยเป็นไงเป็นไงได้ซุดมาครอบครองครับถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับมาสองคนดวลดวลดวลมาครับ <laughs> ดอมครั้งนี้ต้องลีลาดีนะเว้ยเอาเริ่มเริ่มเริ่มเอาแล้ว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 ครับผม <laughs> ยังไงยังไงจิตเป็นเลิศเอา เฮ้ย <laughs> เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เชิงแม่งดีเชิงดีนะดอมนะ เดี๋ยวถ้าเกิดตายนะดอมนะตอนนี้ช่วงเวลาดึกๆนะครับผมก็แสงสวยมากนะครับมีดใหม่ คนที่ยังไม่มีก็มีซะนะครับบอกเลยยังสวยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เอายังไงยังไงยังไงใครจะชิงบัลลังก์เจ้า Athena เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมึงบนกันนานนะเนี่ย
กูไม่รีบดอม
<laughs> กูว่ามึงสองคนกลัว <laughs> ไม่เป็นไรบทลงโทษก็แค่พูดเสียงตุ๊ดแค่นั้นเอง เสียงตุ๊ดแค่นั้นเองเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า ไอ้เหี้ยวันนี้ก็ไม่ได้ฟันหรอกจริงๆเอาแล้วเรียบร้อย
นี่ แล้วฝั่งนั้นพูดว่าอะไร
อ่า
<laughs> เรียบร้อยครับผมผู้ชนะคือดิสแหนมนะครับผมโอ้พระเจ้าเฮ้ยแหนมมึงอะเจ๋งอะ <laughs> เราเล่นเราเล่นแหนมเราเล่นเราเล่นนี้อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำโทษน้องดอมดีกว่านะครับ
ไม้กูมีปืนนะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> โคตรเหมือน
โอเคไหม